เสื้อยืดที่มันยังดีๆอยู่แต่มันดันบังเอิญมีรอยขาดนิดหน่อยค่ะอันเนี้ยก็เลยตั้งใจว่าจะมาสอนวิธีการซ่อมรอยขาดบนเสื้อยืดเพราะคิดว่าเพื่อนๆก็คงเจอปัญหานี้เหมือนกันเพราะว่าซังอะชอบซื้อเสื้อมือสองมาแต่มันขาดนิดเดียวเราอยากได้คิดว่าซื้อมาเลยเพราะว่าเราอะซ่อมได้itemลับที่จะแนะนำก็คือผ้ากาวค่ะ
แต่หนูเอาไปซ่อมเสื้อผ้านิดเดียวคือผ้ามันขาดค่ะ
อืม อ๋อ
ผ้าสีดำอันนี้คือหลาเท่าไหร่หรือเมตรเท่าไหร่อะคะ
อันนี้8ดำ85ขาว80
80ที่หนูใช้เศษนิดเดียวเองอะคือขายครึ่งเมตรป่ะคะหรือว่าขายเมตรหนึ่งหนูขอครึ่งเมตรมันเป็นเท่าไหร่อะคะ
ได้ได้ อ่าฮะ อันนี้ใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
ครึ่งเมตร42.50
ได้เอาหนู <laughs> 43เลยค่ะ <laughs> ร้านปิดวันอาทิตย์แล้วเหรอคะ
ค่ะ
ผ้ากาวเนี่ยมันจะเป็นผ้าที่ด้านหนึ่งเป็นผ้าและอีกด้านหนึ่งอะมันจะเป็นจุดเกล็ดกาวเล็กๆมันจะทำละลายบนผ้าที่เราต้องการจะซ่อมโดยการที่เราใช้ความร้อนของเตารีดค่ะเราก็ซื้อสีใกล้เคียงกับผ้ามาอย่างคราวนี้ซังซื้อเป็นสีดำมา โดยทั่วไปแล้วร้านผ้าขนาดใหญ่ก็จะมีผ้ากาวขายด้วยค่ะเราซื้อเป็นเนื้อผ้ากาวสาลูได้ค่ะลองจับเนื้อดูว่ามันหนาบางเหมาะกับผ้าที่เราต้องการจะซ่อมแซมแค่ไหน ซังก็แวะมาซื้อที่ร้านผ้าประจำที่แวะตลอดนะคะก็คือร้านผ้าตรงสี่แยกอโศกคือมันติด BTS เลยอะมันสะดวกมากๆอันนี้คือเสื้อที่ซังต้องการจะซ่อมแซมนี่มันขาดตรงคำว่า NBA เนี่ยซังก็เลยแบบไม่อยากจะไปเย็บให้มันโดนรอยก็เลยคิดว่าจะเอาผ้ากาวอะมาดามด้านหลังก่อนอื่นนะซังจะวัดทั้งหมดเลยว่าตรา NBA ตัวเนี้ยมันมีความกว้างยาวเท่าไหร่ซังจะตัดเผื่อออกมานิดนึงเป็น4x8 เซนติเมตรตัวนี้คือเนื้อผ้ากาวถ้าเราจะลองจับดูอะฝั่งหนึ่งอะมันจะมีกาวเป็นเม็ดๆอยู่แล้วซังก็จะตัดผ้าสีดำอีกชิ้นหนึ่งเพื่อที่จะรองด้านหลังผ้ากาวนะคะให้มันสวยเนียบมากขึ้นเราตัดผ้า2ชิ้นผ้ากาว1ชิ้นและอีกชิ้นหนึ่งก็คือผ้าที่เป็นผ้าธรรมดาค่ะทีนี้เราก็จะเอาเตารีดนะคะรีดผ้ากาวที่ด้านหลังของโลโก้ NBA เนี่ยแหละเสร็จแล้วก็เอาผ้าสีดำของเราอะมาเย็บติดกันค่ะแต่เคล็ดลับที่เราจะเย็บให้มันสวยเนียบเนี่ยเราต้องเนาเอาไว้ก่อนค่ะโดยด้ายสีขาวตัวนี้เป็นด้ายเนา แล้วก็เราตั้งเป็นซิกแซกนะคะเพราะว่าเมื่อเราเลือกซิกแซกเนี่ยเข็มซิกแซกอ่ะมันจะยืดหยุ่นมากกว่าการเย็บตรงค่ะเสร็จแล้วซังก็จะมาเดินรอบเลยเป็นรูปสี่เหลี่ยมรอบโลโก้ NBA ซึ่งข้างหลังเนี่ยเราซ้อนผ้ากาวกับผ้าสีดำไว้แล้วเรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วก็เลาะด้ายที่เป็นด้ายเนาออกค่ะแล้วก็ลองจับดูเรียบร้อยตอนที่เรารีดผ้ากาวเนี่ยเราต้องใช้ไฟแรงนิดนึงนี่ซังจะดึงให้ดูว่าซ่อมแล้วเรียบร้อย มันไม่ขาดค่ะเพราะว่ามันจะถูกยึดด้วยผ้ากาวสีดำด้านหลังซึ่งมันจะดูกลืนกันมากเลยเท่านี้เราก็ได้เสื้อที่สามารถแก้ไขรอยขาดได้เรียบร้อยนำไปใส่ได้เลยค่ะ